สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ฟางพูดถึงเฟย์ พรปวีณ์สาวที่บอย ปกรณ์ตามจีบก่อนหน้านี้สร้างความฮือฮาไม่น้อยหลังจากที่พระเอกหนุ่มสุดเกรียนบอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ออกมายอมรับว่าตอนนี้กำลังตามจีบนักร้องสาวสวยชื่อดังเฟย์ พรปวีณ์ไม่ได้รีบร้อนอะไรค่อยเป็นค่อยไปจีบติดไม่ติดก็ไว้ว่ากันอีกทีงานนี้ทำเอาหลายๆคนลุ้นและเชียร์กันหนักมากแต่ในขณะเดียวกันแอบเห็นบอยเฟย์ควงคู่กันไปเดินห้างทำเอาหลายๆคนแห่แซวสนั่นเลยทีเดียวแอบมีลุ้นอยู่ว่าหนุ่มบอยจะจีบสาวเฟย์ติดในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนอยากเห็นโมเมนต์น่ารักหวานๆของทั้งคู่แล้วต้องทำคนโสดอิจฉาหนักแน่ๆล่าสุดสาวเฟย์ได้ทำช่อง YouTube กับพี่สาวอย่างฟางธนันทรได้เวลาแชร์ความลับกันเองโดยมีบางช่วงบางตอนสาวฟางได้เผาสาวเฟย์ว่าเฟย์เป็นคนนอนกลางวันตื่นกลางคืนพร้อมกับบอกว่าเฟย์อาจชอบยุ่งอยู่กับโทรศัพท์พร้อมกับหันไปถามน้องว่าคุยกับใครงานนี้ทำเอาเฟย์ยิ้มเขินหนักก่อนตอบว่าคุยงานค่ะฟางถึงกับร้องอู้หูคุยงานคุยงานอะไรตอนเที่ยงคืนคือเฟย์อะไม่มีเวลามาสนใจคนรอบข้างหรอกเพราะเฟย์อะติดโทรศัพท์หนักมากที่แน่ๆเนี่ยเขานอนตอนกลางวันแล้วก็ตื่นตอนกลางคืนไม่รู้ว่าทำอะไรแต่ต้องเปิดไฟในห้องไฟหรี่นิดนึงอาจจะ FaceTime ใช้แสงในห้อง lighting ช่วยทำให้หน้าสดสวยงามงานนี้สาวเฟย์ถึงกับนั่งนิ่งยิ้มอย่างเดียวก่อนจะขอแฉกลับว่าโคมไฟที่มายืมห้องเฟย์อะหรอแต่ฟางก็สู้ต่อแฉต่อว่าไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเฟย์เป็นคนใช้โทรศัพท์เยอะมากและนอนดึกมากๆเธอทำอะไรอยู่ในห้องเฟย์ได้ตอบว่าเปิดไฟจุดเทียนและฟังเพลงสร้างบรรยากาศก่อนนอนเขาบอกให้ทำให้ร่างกายผ่อนคลายทั้งคู่ถึงกับหลุดขำออกมาทิ้งท้ายเอ๊ะมันอะไรยังไงนะเนี่ยสรุปแล้วเฟย์คุยกับใครคุยกับหนุ่มคนไหนครับใช่หนุ่มบอยหรือเปล่านะเนี่ยเชื่อว่าคงจะคุยกันตลอดเวลาแน่เลยใช่ไหมครับพบคนคลั่งรักอีกหนึ่งคู่แล้วถึงแม้ตอนนี้ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการก็เชื่อว่าทั้งคู่อาจจะเปิดตัวกันในเร็วๆนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ